อันนี้เป็นน้ำอัลคาไลน์นะครับที่มีค่า pH สูงนะครับ
ใบกล้วยมันปลอดภัยอยู่แล้ว
นี่ของอาจารย์ภานุ วิธีการทำน้ำนี้นะครับคือให้เรา เอาใบตองหรือใบกล้วยนะครับใบตองแห้ง ใบมะพร้าวทางตะโนดใบตะโนดแห้งครับ เอามาเผาไฟให้เป็นขี้เถ้าแบบนี้ครับ หรือว่าฟางข้าวก็ได้แต่ว่าฟางข้าวต้องเป็นออร์แกนิกนะครับ แล้วก็เอาไปเผาไฟ สัดส่วนคืออันนี้1กิโล ต่อน้ำ5 ลิตรแล้วมาต้มครับ
เราก็รอให้เขาตกตะกอนนอนก้นเอาแต่น้ำใส
ต้ม และได้เอาไป
อีกครั้งที่สามอีกทีนึง
ทำให้น้ำนิ่งตกตะกอน ให้ตกตะกอนแล้วก็เอามา
จนมันใสอย่างเงี้ย
มันจะเป็นน้ำแบบนี้ครับน้ำอัลคาไลน์ที่มีค่า pH สูงครับเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพ นี้ปริมาณ100 มล. เขาขายอยู่ที่ประมาณ150 บาทนะครับ อันนี้1ช้อนผสมน้ำ 1 ลิตร ทุก1ช้อนโต๊ะผสมน้ำ1ลิตรก็เยอะนะครับ วิธีการเนี่ยเหมือนที่กล่าวแล้วนะครับ เนี่ย ขี้เถ้าที่ทำมาจากกาบมะพร้าวใบตอง แล้วก็ ต้นตาลใบตาลแห้งมาเผาให้ได้1กิโล ผสมกับน้ำ5ลิตรแล้วมาต้มให้เดือดนะครับ แล้วตั้งไว้ให้ตกตะกอนและผ่านการกรองให้ใสครับเนี่ย ผ่านการกรองแล้วก็ตกตะกอนหลายๆวันครับก็จะน้ำ ได้น้ำนี้มา อันนี้ขวดเนี่ยประมาณ150 บาทนะครับ ถ้าขวดเนี่ยไปเอาไปผสมกับทุก1ช้อนโต๊ะได้น้ำ1ลิตร ที่อาจารย์ก็ทำให้กินนะครับ จะได้ค่า pH ที่สูงมากเพื่อประโยชน์ต่อร่างกาย ลองไปทำดูนะครับ เดี๋ยวให้ไปดูน้ำที่อาจารย์ภานุผสมแล้วให้เรากินนะครับ เดี๋ยวมาดูน้ำที่อาจารย์ภานุผสมให้เรากินนี่ ในนี้ครับ จุ๊บ นี่ น้ำ ที่มีค่า pH สูง อัลคาไลน์น้ำอัลคาไลน์ หรืออาจารย์ภานุเรียกว่าน้ำด่างเข้มข้นหมักจากขี้เถ้ากากมะพร้าวสะอาด น้ำด่างเข้มข้น pH 13 ครับเนี่ย ครับน้ำด่างเข้มข้น นี่ครับโอเค1ช้อนโต๊ะผสมน้ำ1ลิตรครับ เดี๋ยวลองกินดูนะครับเป็นน้ำสะอาด เหมือนน้ำทั่วไปครับ แต่ไม่รู้ว่าคืออะไร ใช่ครับน้ำเนี่ย เก็บผสมเอาไว้ ดีครับ เนี่ย ขวดตั้ง150 บาทอยู่นี่ถ้าซื้ออะ แต่ว่าขวดเนี้ย ก็ผสมได้เยอะนะ ครับเดี๋ยวดูธรรมชาติกันนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ